ใส่รองเท้าสกีค่ะทุกคน เตรียมตัว ไปเล่นสกี ลำบากมากเลยเนี่ย ครั้งแรกรองเท้าก็มันเหมือนกับหดตัวอยู่นะ กว่าจะเอาเท้าลงไปได้ ลำบาก ไม่เหมือนหน้าร้อนนะ <laughs> หน้าร้อนกระโดดลงน้ำสบาย อันนี้กว่าจะแต่งตัวลำบากมากเลย รองเท้า จะได้ไหมเนี่ย อากาศก็ติดลบนะทุกคน ติด-4 มือก็แดงหมดแล้ว <laughs> กว่าจะแต่งตัวเสร็จกว่าจะไปสกีดูต้องให้ฝาแฝดมาช่วย <laughs> ลำบากมาก
I must do this first and then this and then
โอเค
this and then here more.
And move เนี่ย
And ein bisschen mehr.
And then change โอ้ยลำบากลำบากทุกคน ว่ายน้ำว่ายน้ำง่ายกว่า ใส่ชุดว่ายน้ำกระโดดลงน้ำง่ายกว่า ไปสกีนี่แต่งตัวโห หนักตัว
Job done.
กว่าจะเสร็จ โอเค
Little bit more.
พร้อมพร้อมค่ะไป เดี๋ยวพาไปชมลีลาการสกี <laughs> ในที่สุดก็แต่งตัวเสร็จนะคะทุกคน <laughs> พร้อมจะไปสกีนะคะ Are you ready?
I'm ready.
<laughs> โอเค ไปไป ขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Raq SK Channel ค่ะ ตอนนี้พวกเรานะคะก็กำลังจะนั่ง scissor lift นะคะ ก็คือที่นั่งนะคะ ขึ้นไปบนเขานั่นแหละไปสกีทุกคนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้อากาศติดลบนะทุกคนติด-4คือหนาวมากเลย ก็คนที่ไม่ได้เล่นสกีก็มาคือแบบต้องเข้าไปในร้านอาหารน่ะ เข้าไปดื่มชานะ ไม่ไหวไม่ไหวหนาวมากตอนนี้โอ้มิตรนานฮัลโหลสวัสดี แดดยังไม่มาเลยหนาวมากเพราะอย่างเงี้ยค่ะ คือหิมะ โอ้ยกระจุยกระจายเลยนะทุกคนอ๋อ โอ้ย บอกได้คำเดียวว่าตอนนี้คิดถึง <laughs> ทะเล อากาศร้อนๆมากเลย ปีนี้เป็นวันแรกนะคะที่เรามาสกี เพราะเขาบอกว่าแดดจะออกเต็มวันนะคะน่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละ อันนี้เครื่องทำไอหิมะ ให้มันมีหิมะให้มันใหม่นะ เพื่อที่เขาจะเล่นสกีได้ดีคือนะคะ โอเคนี่ขึ้นมา หนาวหนาวไปเจอกันข้างบนค่ะทุกคน ไปแล้ว ไปแล้วค่ะปีเตอร์แล้วก็ฝาแฝดเขาแล้วก็ลูกชายไปละ เพราะว่าตอนนี้ก็แยกกันนะคะ ก็คนที่เล่นสกีไม่เป็นก็จะรออยู่ที่ร้านอาหารเนี่ยค่ะ เขาก็จะไป ขึ้นแล้วก็ลงอย่างเงี้ยค่ะ อากาศวันนี้เนี่ยเขาบอกว่า แดดจะออกทั้งวันนะคะ ก็ตอนนี้ก็เห็นแดดรำไรละ แต่ว่าพรุ่งนี้เขาว่าจะสวย นะคะ สกีสีสันสวยนะคะ ทุกคนเขาปักไว้ <laughs> คนที่มาพักทานข้าวแล้วก็ดื่มชากาแฟข้างบนน่ะ ลิฟต์ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เขาจะขึ้นไปสถานีกลางนะทุกคน เนี่ยอันใหญ่ๆสูงๆเนี่ยที่จากบ้านหลังใหญ่นะ แล้วก็อันเล็กๆเนี่ย ที่เขายืนอยู่เนี่ยนะคะ ก็ขึ้นไปขั้นอนุบาลแค่ตรงเนินตรงนี้เองค่ะ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูนะทุกคน ว่าเขาสกีลงมายังไงขั้นอนุบาลทุกคน เดินขึ้นมาถึง ตรงเนินนะคะ ก็ถือว่าเหนื่อยหอบเหมือนกันทุกคน เพราะว่าพื้นเป็นหิมะ หิมะนิ่มนะคะ เนี่ยเดินขึ้นมาแค่ตรงนี้เอง แต่ว่าเหนื่อยมากเลยเพราะว่า เดินลากหิมะมา เนี่ยลงมากันแล้ว ฮัลโหล เพเตอร์ เพเตอร์ ฮัลโหล ไม่ได้ยินเลย สามคนนั้น เรียกไม่ได้ยิน ใส่หมวกกันน็อกหนา ลูกชายกับฝาแฝดกับปีเตอร์นะคะ รอดูเขา สกีลงไป ไปละ อ่ะ มาเริ่มละเริ่มละ วันแรกของปี ไม่รู้จะมีอุบัติเหตุหรือเปล่า ไม่รู้จะล้มหรือเปล่า <laughs> โอเคอยู่ มันดีตรงที่ว่าหิมะตกใหม่นะ พอหิมะตกใหม่เขาบอกว่าเล่นสกีจะเล่นสบายกว่านะคะ จะดีกว่า มันจะลื่นไปได้เร็วกว่า เขาก็เลยมีเครื่องทำหิมะเนี่ยทุกคนที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ย นะคะ ถ้าหิมะเก่าแล้วมันเป็นน้ำแข็งมันก็ลื่นไป มันก็เล่นสกีไม่ได้ เขาต้องทำเป็นเครื่องผลิตหิมะใหม่นะคะ แต่ว่ามันก็หิมะจากธรรมชาติด้วยแหละปีนี้ ที่ตกมาเมื่อวานน่ะ แล้วก็วันนี้ด้วย วันนี้คงจะ แดดออกยังไม่มากนะคะ เท่าที่ เห็นเนี่ย น่าจะเป็นพรุ่งนี้ที่อากาศที่ดีกว่า นะ แต่ก็สวยค่ะ นี่ขึ้นลิฟต์ไป คนก็ยังมาไม่เยอะนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้เป็นช่วง ยังไม่ได้เป็นช่วงวันหยุดอะนะของเด็กๆอะนี่ก็แค่วันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยเขาก็จะมาเล่นกันแค่ประมาณนี้ คนที่อยู่ใกล้ๆนะคะ พวกเราก็ถือว่าไม่ใกล้มากนะคะ ก็ขับรถมาก็ประมาณชั่วโมงกว่า ชั่วโมงนิดๆอยู่ ดูสามคนนู้นนะคะเขาวอร์มเครื่องชั้นอนุบาลเสร็จแล้วเขาจะขึ้นลิฟต์ขึ้นไปสถานีกลางแล้วฮัลโหล bye bye Gute Fahrt bye bye <laughs> ขึ้นไปสถานีกลางก็คงไม่ได้เห็นเขา ลงมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปร้านอาหารแล้วทุกคนไปนั่งดื่มกาแฟ ร้อนๆนะคะ ในร้านอาหาร ตอนนี้นะทุกคนก็จะพานะคะมาชมวิวแต่ว่า คือหนาวมากอ่ะ คือเมื่อกี้นั่งกินแฮมเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็โอวัลตินร้อนนะทุกคน แต่ว่าแป๊บเดียวน่ะ พอเขาเอามาตั้งน่ะ ยังไม่ทันได้กินหมดเลย กินไม่ทันมันเย็นซะก่อน <laughs> หนาวมากจริงคือติด-4ไง แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคนที่อยู่ข้างในก็เต็มนะที่นั่งในร้านอาหารน่ะ เดี๋ยวก็จะเข้าไปนั่งอีกรอบนึงแหละไปหาอะไรอุ่นๆดื่มนะคะ ตอนนี้ก็เลยพานะคะออกมาข้างนอกสูดอากาศบริสุทธิ์ อากาศที่หนาวเย็นมากเลยนะคะ ตอนนี้คนที่เล่นสกีนะทุกคน คนที่เล่นสกีนะเขาก็ไม่หนาวนะ เพราะว่าเขาออกกำลังกายเนาะแต่ไอ้คนที่มารอเนี่ยทรมานมากเลยอะ ทรมานน่ะแบบ คือหนาวอะนั่งอยู่เฉยๆหนาวขึ้น หนาวเข้าไปถึงกระดูกเลย ตอนนี้ก็เลยออกมาเดินนะคะ ออกมาเดินเพื่อที่จะให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ เสื้อผ้าก็ใส่มาอุ่นที่สุดแล้วนะเนี่ย แต่ว่าเขาบอกว่าแดดจะมานะไม่เห็นมาสักทีเนี่ย หมอกลงเยอะแล้วก็หิมะก็ นะคะ ตกมาไปปลอยนะคน เพราะว่ามันเป็นหมอกไงหมอกลงมานะ คนที่เล่นสกีนี่สนุกสุดๆ แต่คนที่มารอเนี่ย ทรมานสุดๆเลยทุกคนดูดิ โอ้ต้องใช้อันนี้คลุมหัวเลยเนี่ย มีหมวก แล้วนะ ตอนแรกใส่หมวกแค่อันเดียวอย่างนี้นะ ไม่พอนะ ต้องมาปิดเนี่ย ปิดเนี่ยไม่รู้จะพอหรือเปล่าเนี่ย กว่าจะเขา จะเล่นสกีเสร็จกันก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะ เพราะว่าเขาก็สนุกกันอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวพาเดินแป๊บหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวก็ จะพาเข้าไปในร้านอาหารแล้วทุกคนจะเข้าไปร้านอาหารไปดื่มอะไรร้อนๆแล้วแหละไม่ไหวแล้วล่ะ นู่นนะคะ ดวงอาทิตย์ทุกคน โอ้ หมอกหนาสุดๆ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าด้านนู้นนะคะ ก็ จะเป็นลิฟต์ขึ้นไป บนยอดสุดตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ ที่นี่จะมี ชั้นอนุบาล หรือว่าเราจะเรียกว่าเป็นชั้นประถมก็ได้ ถ้าจะเรียกว่าชั้นอนุบาลก็น่าจะเป็นตรงนี้นะ นี่คืออนุบาล นี่คือชั้นอนุบาล แต่วันนี้ไม่มีใครมาเล่นนะคะ ชั้นอนุบาล ตรงหน้านั้นให้เรียกว่าเป็นชั้นประถมดีกว่า เพราะว่ามันก็ คนที่เล่นเป็นนิดนึงแล้วเนาะ จะว่าอนุบาลมันก็ไม่ถูก นะคะ แล้วก็จะมีที่ขึ้นไปสถานีกลาง สถานีกลางนี่คนที่ไม่ได้เล่นสกีเนี่ยจะขึ้นไปไม่ได้เลย เพราะว่าเฉพาะที่นั่งสำหรับคนเล่นสกีอย่างเดียว แต่ว่าไอสถานีที่ขึ้นไปบนสุด ยอดเลยนะคะ ยอดเขาเลยเนี่ย คนที่ไม่เล่นสกีก็ขึ้นไปได้ เพราะว่ามีร้านอาหารตรงนู้นด้วย แล้วก็ไปชมวิวได้ น่าจะอากาศน่าจะดีพรุ่งนี้ก็จะขึ้นไป แต่ถ้า อากาศไม่ดีถ้าอากาศเป็นแบบนี้อีกก็คงไม่ได้ขึ้นไปนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพาเดินไปชมสถานีที่ขึ้นไปบนยอดสุดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวถ้ายังไงพรุ่งนี้อากาศดีก็จะเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ วันนี้แดดดีรับวิตามินเต็มๆเลยค่ะทุกคนวิตามินดี เย็นหน้านะคะ หน้าตึงแล้วก็ปากแห้ง แต่ว่าสดชื่นมากเลยค่ะ ไม่รู้สึกหนาวนะวันนี้ ดูสิคะฟ้าสวยเลย เครื่องทำไอหิมะเทียมเนี่ย เขากลัวหิมะไม่พอก็ผลิตอยู่เรื่อยๆนะคะวันนี้ แล้วก็คนที่ขึ้นลิฟต์ไปสถานีกลางก็ยังขึ้นไป แล้วก็สกีลงมานะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะทุกคนสดชื่นมากๆเลย แตกต่างจากเมื่อวานมาก ดูสิพอแดดออกนะคะ ฟ้าสว่างนะคะ ฟ้าใสก็จะสวยมากเลยค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ก็คือเขาเรียกเป็นเขา ปลาฉลาม อาจจะมีลักษณะเหมือนกับสามเหลี่ยมนะที่เป็นเหมือนกับว่า ปลาฉลามนะ อันนี้ก็น่าจะใช่แหละทุกคน โอเคค่ะ วันนี้ก็พาชมวิวตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวตอนบ่ายนะคะ ทานข้าวกลางวันเสร็จก็จะพาขึ้นไปบนยอดเขาสูงสุดนะคะ พาไปดูวิวข้างบนค่ะทุกคน ปีเตอร์ลงมาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวจะได้ขึ้นไปแล้วค่ะ ขึ้นไปชมวิวข้างบนมาละ ว้าว โอเค ไปค่ะนี่ค่ะขึ้นลิฟต์มาแล้วค่ะทุกคน กำลังจะขึ้นไปบนยอดสุดนะคะ เดี๋ยวพาชมวิวแล้วก็ ปีเตอร์ก็สกีลงมานะคะ ก็กลับบ้านกันแล้วค่ะทุกคนวันนี้ นะคะ พอแล้วคือเหนื่อยพอแล้ว <laughs> ดูวิวมุมนี้สิคะก่อนขึ้นไปทุกคน สวยสวย สวยมากเลยค่ะวิว เย็นเย็น วิวเย็นเย็นขาวขาว อึ๊บ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ โอเค ไป ขึ้นไปชมวิวข้างบน ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ทุกคนเห็นสถานีกลางนะคะ ที่คนที่ไม่ได้เล่นสกีจะขึ้นมาไม่ได้นะ นี่สำหรับคนเล่นสกีนะ เนี่ยเพิ่งมาเห็นตรงนี้แหละ เพราะว่าปกติจะถ่ายวิดีโอจากข้างล่างอย่างเดียวนะคะ นี่ก็คนที่ลงมาจากสถานีบนสุดค่ะ จาก ยอดเขานะคะ ที่กำลังจะขึ้นไปเนี่ย ทางก็ชันอยู่นะเนี่ย <laughs> เล่นสกีเก่งนะเนี่ย คนที่สกีลงมาเนี่ย โอ้โห รวดเร็วมาก ดูสิ ขึ้นมานะคะ เมื่อกี้เนี่ย นึกว่าพอพ้น เขาที่ว่าเราไม่เห็นเมื่อกี้ขึ้นมาจะถึงแล้วนะ ยังไม่ถึงนะเนี่ย ยังต่อไปอีกยาวอยู่นะเนี่ย ดูสิคะขึ้นมาเนี่ย แดดจ้าเลย ยิ่งสวยทุกคน สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราขึ้นมาถึง บนสุดเนี่ย แต่ยังไม่บนที่สุดนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่1,770 เมตรนะคะ แต่ว่าจะมีลิฟต์ที่ขึ้นไปอีกนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่เล่นสกี สามารถขึ้นไปได้ถึง 2,076 มิเตอร์ค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นสูงที่สุด แถวนี้นะคะ ก็จะเป็นแคสรุกก็จะเป็น 2,260 เมตรค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ความสูง 1,770 เมตรค่ะ เดี๋ยวมาชมวิวกันค่ะ เดี๋ยวพาเดินชมวิวเนี่ยนะคะ ขึ้นมาแล้วก็ประมาณนี้ค่ะ มีทะเลหมอกด้วยค่ะทุกคน ทะเลหมอกฝั่งซ้ายเนี่ย ทะเลหมอกก็สวยมากเลยวิวมุมนี้นะคะ ลงไปแล้วนะคะ คนที่สกีลงไปนะคะ ก็ปีเตอร์ก็ลงไปแล้วนะคะ ส่วนอีกคนที่เล่นสกีไม่เป็นนะคะ ก็นั่งลิฟต์ลงไปค่ะ ชมวิวทะเลหมอกฝั่งขวามือนะคะ ก็ชันเหมือนกันนะทุกคน นี่ค่ะก็วิวสวยๆนะคะ ฝั่งขวาก็ทะเลหมอก วิวสวยมากนะคะ ก็ฟินอยู่นะคะ แต่ก็อย่างว่าละค่ะ ความสูงก็สูงใช้ได้อยู่นะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมใน Raq SK Channel นะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอปิดแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ